นี่คือ iPhone ที่บางที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของ iPhone ครับ ก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะฮะกับ iPhone 17 นะครับผมหลายคนเนี่ยคงจะเล็งเห็นถึง iPhone สีส้ม ใส่แล้วทรงสบงพลังทรงพลังอะไรของกูเนี่ย หลายคนเนี่ยคงจะเล็งสีส้มมาเพราะว่าปีนี้เนี่ยสีส้มมาแรงมากๆเลยนะฮะแต่ผมไม่ใช่ครับ ผมจะมา review วันนี้คือ iPhone Air ซึ่งหลายคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่า iPhone Air คือ 17 Air แต่จริงแล้วไม่ใช่ วันนี้ครับผมก็เลยจะนำ iPhone 17 Air ไม่ใช่ 17 Air นะฮะแต่เป็น iPhone Air นะครับซึ่งวันนี้ผมจะนำ iPhone Air มา review ภาษาบ้านๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะว่ามีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว มาฮึบ โอ้ iPhone Air บางเฉียบ นี่บางจริงๆนะเนี่ย บางแบบไม่เคยมีมาก่อนจริงๆ คือมันเบามาก มันเบาถึงขั้น ลอยขึ้นไปเองได้เลยนะ และนี่ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมที่บอกมาเนี่ยนะฮะทั้งหมดมีสีแต่วันนี้ผมเลือกมาคือ Space Black เป็นสีดำด้านทุกคนนะฮะซึ่ง First impression แรกเลยแล้วกันนะฮะจากคนที่เคยใช้ iPhone มานะฮะผมบอกเลยว่าประทับใจมากทุกคนแล้วมันว้าวมากคือมันบางทุกคนฮะแล้วมันเบามากทุกคนนะฮะอันนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดภายนอกกันให้ฟังก่อนนะครับทุกคนสำหรับแรกคือผมชอบเลยทันทีนะฮะถ้าเทียบกับมือถือที่บางที่สุดในตอนนี้ และนี่คือ C47 ซึ่งผมก็ใช้จริงนะครับแล้วเครื่องนี้ก็ดูความบางทุกคน ทุกคนดูความบางกันเองดูดิ ดูความบาง ตาม feeling แล้วกันทุกคนนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าบางเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะบางน้ำหนักนี่จะเบา ผมว่าใกล้เคียงกันมากเลยครับทุกคนแทบไม่มีความต่างกันเลยนะครับส่วนเรื่องความบางเนี่ยผมก็ยังมองว่า Samsung มีความบางกว่านิดนึงอาจจะเพราะว่าเรื่องของความมนอันนี้เป็นเหลี่ยมมันก็เลยทำให้เราจับแล้วมันบางเพราะมันเข้ามุมหรือเปล่าไม่รู้นะทีนี้เนี่ยตัวนี้นะครับหน้าจอขนาดนะครับ 6.5 นิ้วนะครับจะไม่เท่ากันนะฮะกับตัว Pro Max สเปคหน้าจอนะครับเท่ากันหมดทุกๆตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Air 17 Pro Max หรือว่าจะเป็น 17 Pro ก็ตามทุกคนนะเท่าหมดเลย ส่วนเรื่อง refresh rate ของหน้าจอตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย 120 Hz นะครับก็ซึ่งเท่ากันทุกตัวเหมือนกัน ฟีเจอร์ทุกคนที่ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ก็คือ Always on Display ที่สามารถที่จะตั้งหน้าจอล็อกแต่ว่าจอไม่ดับก็คือเขาเรียกว่า Always on Display ก็คือมีเหมือนกันทุกคนครับความละเอียดนะครับเท่ากันกับตัวรุ่นพี่เลยนะฮะแล้วก็ความสว่างก็เท่ากันเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ทุกคนนะบอกเลยว่าได้เรื่องชิป A19pro นะฮะซึ่งไม่ได้ต่างอะไรจากตัวรุ่นพี่เลยนะครับทั้ง 17 Pro Max 17 Pro และตัวนี้ ชิปเดียวกันหมดนะฮะซึ่งความแรงแน่นอนว่าผมมั่นใจว่าแรงเพราะซื้อมาแล้ว เรื่องกล้องมาดีกว่านะครับหลายคนกังวลว่ามีตัวเดียวนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับผมแล้วนะ อันนี้แบบพื้นฐานเลย ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายกอง เราใช้แค่ถ่ายรูปปกติลง story IG หรือว่าถ่ายอาหาร ผมมองว่าตัวนี้พอ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งหมดใน 48 ล้านพิกเซลทุกคนนะครับ ซึ่งไม่ได้แย่กว่าตัวรุ่นพี่เหมือนกัน กล้องหน้าให้มาเนี่ยนะครับ 18 ล้านพิกเซล ผมมองว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบและว่าชอบดีไซน์แบบไหนนะ แต่ว่าผมมองเองว่ากล้องตัวเดียวเนี่ยเหลือใช้แล้ว ใครที่ชอบถ่ายภาพเลนส์วายถ่ายกล้องกว้างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ได้มีให้นะครับทุกคนครับ ไม่ได้มีติดไว้ให้ เพราะว่าเลนส์ตัวเดียวอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้สำหรับใครที่จะใช้ตัวนี้ต้องรู้ก่อนว่าไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นยังไงนะครับ เหมาะกับตัวนี้ใช้ตัวนี้หรือเปล่า ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ทุกคนหลายคนกังวลเช่นกันนะฮะว่าตัวเล็กเนี่ยรุ่นน้องแบตเตอรี่จะอยู่ได้ไม่นานนะฮะทาง Apple เขาเคลมมาแล้วนะฮะว่าใช้ได้นานสูงสุด 27 ชั่วโมงทุกคนนะฮะในการฟังเพลงหรือว่าเปิด YouTube ต่างๆกันานานะ ส่วนเรื่องความแข็งแรงความทนทานอันนี้เขาก็เคลมมาเช่นกันทุกคนนะฮะด้วย body ของเขานะฮะเป็นไทเทเนียมทุกคนนะฮะซึ่งยังใช้แบบตัวยังเงาๆอยู่ทุกคนเนี่ยบอกความแข็งแรง ส่วนเรื่องกันน้ำทุกคนนะฮะกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยนะฮะลงน้ำได้ 6 เมตร ในระยะเวลา 30 นาทีทุกคนนะถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปซื้อแล้วก็ไปจุ่มในบ่อปลาดูแล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ test ให้ดูนะ ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของสายชาร์จทุกคนนะฮะยังเป็น USB-C เหมือนเดิมทุกคนนะชาร์จเนี่ยในความไวอยู่ 20 วัตต์ก็ลองดูนะว่าชาร์จช้าหน่อยแต่ยอมแลกกับความบางคุ้มไหม แล้วส่วนใครอยากได้ความแบตนานก็ซื้อ MagSafe เพิ่มเวลาใช้งานไปอีก ส่วนเรื่องราคานะฮะหลายคนคุณอยากจะรู้นะฮะว่าตอนนี้ในไทยเท่าไหร่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ราคาเครื่องนี้นะ iPhone Air นะครับอยู่ที่ 39,900 อยู่ที่ความจุ 256 GB ทุกคนนะครับ อันนี้คือราคาเครื่องนะครับ อันที่ 2 นะรุ่น 512 GB นะฮะราคาอยู่ที่ 47,900 นะครับ และรุ่นที่ 3 นะครับ1 TB นะครับ ประมาณคร่าวๆนะ55,000 ประมาณนี้ทุกคนนะครับ ลองดูเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ของไวตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าในศูนย์ในช็อปเนี่ยอาจจะหมดแล้ว ถ้าเกิดคนไปซื้อในเครื่องแบบตามหิ้วอะไรอาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หลายๆคนนะฮะคงคิดว่าตัวนี้เนี่ยไม่น่าสนใจเพราะว่าเรื่องแบตด้วยเรื่องกล้องด้วยลำโพงมีตัวเดียวนะครับทุกคนซึ่งวันนี้แหละเราจะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าหลายช่องทำไปแล้วนะฮะแต่เราจะพูดคร่าวๆแล้วกันในการใช้งานจริง ๆ ในการที่ใครจะใช้ตัวนี้เช่นผมนะทุกคนอันนี้คือที่ผมเลือก iPhone Air ตัวนี้เนี่ยเพราะผมรู้แล้วว่าถ่ายรูปผมก็ไม่ได้ถ่ายจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าผมมีกล้องอยู่แล้ว 2ลำโพงตัวเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ได้ฟังเพลงในนี้เป็นหลักส่วนมากก็ต่อลำโพงต่อบลูทูธหรือว่าใส่ AirPods ถูกไหมทุกคน3เรื่องแบตเตอรี่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมอีก เพราะว่าเรามี power bank ในการใช้งานทุกคนนะฮะแต่ว่าเครื่องร้อนไม่ร้อนเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้และก็เลยยังไม่ได้ confirm ทุกคนได้ แต่ว่าเดี๋ยวใช้งานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาทำให้อีกคลิปถ้าเกิดทุกคนอยากรู้นะก็คอมเมนต์มาอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างความร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ใช้ดู กล้องหน้าสามารถถ่ายแบบนี้และเป็นแนวนอนได้เหมือนกันทุกตัวนะครับก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วผมใช้ iPhone 16 Pro Max ก็ใช้มา ปีหนึ่งเต็มๆนะครับ รู้สึกถึงความต่างไหมในเรื่องของจอก็นิดนึงครับ จอเล็กกว่านิดนึง ความหนักต่างเลย ชัดเจนเลยว่าอันนี้เบากว่ามาก เหมือนไม่ถือเลย อันนี้หนัก ผมก็คือตัดสินใจนะที่จะ move on เลยอะเปลี่ยนเลยแบบฉีกเลย ไม่เอา Pro Max แล้วปีนี้อยากลองอันนี้บ้าง เพราะมันดีไซน์ด้วยแปลกใหม่ดีทุกคน ข้อดีในเครื่องนี้นะฮะหนึ่งคือมันบาง มันเบา มันพกพาง่าย เหมาะสำหรับสายแฟชั่น สายไลฟ์สไตล์ สายที่แบบว่าไม่อยากใส่กระเป๋าอันใหญ่ หรือว่าสะพายไปแล้วมันหนัก อันนี้เบาจริงๆทุกคน ผม confirm ได้จากการจับเลยเบามากๆ สามารถใส่เคสที่มีใส่คล้องนะครับ ทุกคนก็สามารถไปได้ ข้อที่ 2 บางคนกลัวว่ามันจะไม่ทนทาน มันจะหักง่ายหรือเปล่าถ้านั่งทับเหมือน iPad ก่อนๆที่มีข่าวว่าจองอ ตัวนี้ iPhone เคลมมาแล้วนะครับว่า มันไม่งอ มันไม่หัก อันนี้ผมดันสุดๆเลยเนี่ยจริงๆ ดูหน้านี่เห็นไหมไม่งอไม่หักเปล่าผมแกล้งครับ ถ้างอเดี๋ยวผมไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้ว ผมไม่ออกแรงหยอกออกแรงจริงๆเนี่ยมันไม่หักทุกคนนะครับ มันจริงๆเว้ยอันนี้คือข้อ 2 คือความแข็งแรง หายห่วงครับโดยวัสดุที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ยังใช้อยู่แบบอันนี้ทุกคนนี่ ซึ่งมันแข็งแรงแน่นอน อันนี้เขา confirm มา ข้อที่ 3 สามารถใช้ iOS ได้ยาวทุกคนนะครับ 5 ปี 6 ปีนะครับ ใช้ไปเลยเพราะมันคือตัวใหม่แหละ แล้วชิปก็คือตัวใหม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงว่าซื้อมาแล้วมันจะเป็นรุ่นที่ด้อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนปีหน้าหรือ 2 ปีต้องเปลี่ยนหรือเปล่าไม่มีทางทุกคนนะยาวๆเหมือนกันเพราะว่าชิปตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกเลยทุกคนที่เห็นกันเลยก็คือกล้องไม่มี ultra wide นะฮะซึ่งจะถ่ายกว้างๆไม่ได้ และเลนส์ซูมก็ไม่มีให้ การซูมเนี่ยนะฮะมันซูมได้นะไม่ใช่ว่ามันซูมไม่ได้นะทุกคนมันสามารถซูมได้อยู่เห็นไหมมันเปิดเห็นไหมมันสามารถซูมได้นะ สามารถเอานิ้วแหวกแล้วมันซูมได้แต่มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัว Pro Max หรือตัว Pro ที่มันมี 3 กล้องนะทุกคน แล้วก็เลนส์เนี่ยมันจะมา 1 แล้วก็คูณ 2 แค่นั้นจบนะครับทุกคน ข้อที่ 2 นะครับลำโพงมีตัวเดียวข้างบนนี้ออกเป็น mono ทุกคนครับไม่ใช่สเตอริโอนะฮะเสียงก็ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ฟังในมือถือก็ตัดทิ้งไปก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียไหมสำหรับทุกคน ส่วนเรื่องกล้องก็เหมือนกันนะฮะ ใครไม่ถ่ายเลนส์วายก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสีย แต่ว่าโดย standard แล้วมันคือข้อเสียแหละ ข้อที่ 3 ใครสายแบบว่าเล่นเกมสายแบบว่าเป็น gaming เลยนะทุกคนไม่เหมาะนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องนี้นะฮะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่ากับตัว Pro นะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวที่ระบายเหมือนกับตัว Pro นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมองว่าข้อดีมันคือข้อดีมันก็ดี หรือว่าถ้าคุณมองข้อเสียว่ามันไม่ได้เสียก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะฮะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ในสิ่งที่ได้มาวันนี้วันแรกเลยนะฮะ แล้วก็เป็นการจับที่รู้สึกว่ายังชอบอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะมีข้อเสียอะไรก็ตาม ผมก็ยังชอบมันนะทุกคน เพราะว่าผมรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ทำอะไรในเครื่องนี้บ้างนะฮะ สายแบบชอบลงคลิปลงตัดต่อหนักบอกก่อนเลยว่าไม่แนะนำนะฮะ มันมีเครื่องที่พร้อมจะทำงานตรงนั้นมากกว่า เน้นใช้ชีวิตปกติแบบไม่ใช่เป็นคนตัดต่อ ไม่ใช่เป็นคนเล่นเกม ไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปมาก หรือว่าฟังเพลงบ่อยอะไรแบบนั้น ส่วนตัวแล้วสรุปแล้วกันนะทุกคนนะ อันนี้เหมาะใคร เหมาะกับผมครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ต้องตัดต่อครับ เพราะผมมีทีมมาต่อนะ <laughs> แล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นเกมเพราะผมมีเกมคอมนะทุกคน ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยผมก็มีกล้องอยู่แล้วในการถ่ายรูปลำโพงก็ต่อบลูทูธเอานะฮะก็เลยรู้สึกว่าเหมาะซิมช่องซิมไม่มีนะครับเป็น eSIM นะฮะอยู่ในข้อเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนนะฮะแต่ตัวนี้ไม่มีซิมใครนะที่ใช้ iPhone อยู่หรือว่าค่ายอื่นที่มันมีนาโนซิมทุกคนนะฮะจะย้ายเข้ามาเป็น eSIM ในเครื่องนี้ต้องไปที่ศูนย์นะครับทุกคนแล้วก็ให้เขาย้ายให้นะฮะมันจะไม่มีซิมอยู่ในเครื่องนี้แต่ว่าเบอร์นี้จะติดไปในเครื่องเลยทุกคนนะครับอันนี้คือข้อเสียหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวนี้ร้อนไหมเหมาะไหมใช้งานจริงๆแล้วทุกๆวันแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งในการใช้งานของมันจริงๆเต็มประสิทธิภาพให้ดูว่ามันเหมาะไหมและมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ review แบบง่ายๆแล้วกันไม่ต้องลงลึกอะไรมากทุกคนเนี่ยเอาแบบใจง่ายว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับเพราะว่า ผมชอบครับทุกคนเพราะมันเหมาะกับผมครับ <laughs> โอเคทุกคนยังไงก็ฝากแล้วกันติดตามแล้วกันช่องนี้เลยครับผมกับ MinWa Channel ทุกคนยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ iPhone Air นะฮะสีดำเครื่องนี้บ๊ายบายทุกคน see you ครับ